วัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน เนี่ย มาตลาดครับ ยังไม่ได้กลับทันทีครับ หาซื้อแนวกิน อยู่ตลาด โอ้ มีไข่มดแดงด้วยนะคร
ดูไข่มดัแดงดูผักหวานสิ
บ อืม
ตลาดใหญ่มาก
บรรยากาศของกิน
จักบาทนะ
ของกินเป็นตะแซ่บหลาย ยำยำหู น่ากินมากครับ โอ้เป็ดพะโล้ อยากกินเป็ดเป็ดขายไงครับ
เป็ดอันนี้180อันนี้90จ้ะ
เอาแบบครึ่งหนึ่ง
ที่ร้านหนูอยากกินอันนี้อยากกินที่เป็นอย่างเงี้ย
รวม
อย่างนี้เอาไหม
เอาไหมคะ
ไม่ค่ะ
อันนี้ข้างในก็ไม่เอาเนาะเอาไส้เอาข้อเอาปีก100
ครับ
จ้ะ
เนาะ เครื่องในครับ
มาเลือกเลย
นี่ฮะ เอ้ย เยอะมากครับผม เป็ดพะโล้ น่ากินมากๆหนูจะกินอะไรก็ซื้อเลยนะคะ ของกินคือเยอะมากทุกคน คนเยอะมาก โอ้ย อ้าวเขากำลังจะซื้อเลย <laughs> แกงหน่อไม้ไป
เหมือนแกงเปิด
เดี๋ยวเขาไปใส่ไข่มดแดงพี่แก้วซื้อ
ค่ะ
อันนี้แบบจะแซ่บมากครับ เอาผักเสี้ยนด้วยเตง
เอาอันนี้ผักนี่ค่ะ
ผักเสี้ยนถุงหนึ่ง
อันนี้รวม
ของกินครับ เอาถุงหนึ่งครับฉ่ำๆนี่ครับว่าถุงนี้นะครับนี่ค่ะสับปะรดครับ สับปะรดฉ่ำๆทุกคน เฮ้ยตลาดคลองตันของกินเพียบเลย มีน้ำปลาหวานด้วย แอปเปิ้ลสดๆ ลาบหมูทุกคน อันนี้ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ถ้าเกิดเดินตอนหิวนะทุกคน ตรงนี้ก็ซื้อแหลก โอ้โห น่ากินมาก น่ากินมากทุกคน โอ้ย ถึงแล้วครับ โอ้โห ว่าจะกลับตั้งแต่บ่ายก็ยังไม่ได้กลับครับ นั่งตุงตุงนังอยู่พี่แก้วเนี่ยครับเนี่ย เอา
แล้วกิน
เฮ้ย ไม่รู้จะรีวิวอะไรอีก
อะไรไล่กลับก็ไม่กลับยะ
เฮ้ยเนาะ ได้อะไรมาบ้าง เราจะมีรีวิวครับ อันนี้มีไอ้สับปะรดฉ่ำๆ นี่ตูนชอบแบบเนี้ย สับปะรดฉ่ำๆ นะครับเนี่ย ชอบแบบนี้นะครับ น้องแพรวดูไว้
เด็ดสุดคืออันนี้ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
น่ารัก
อะไร นี่คืออะไรอ่ะ
วุ้น ไม่รู้วุ้นเนี่ย วุ้นหลายอย่าง
มันไม่กล้ากิน น่ารักเกินไปครับ แล้วก็อันนี้น้ำ อันนี้พี่แก้วกินน้ำข้าวโพดเหรอครับ
นี่ไงพี่แก้วกินน้ำ
น้ำฟักทองหรือข้าวโพดนี่แหละ
โอ้ย อันนี้แนวจวด แนวจวด แนวจวด
โคโยตี้
อ่ะ
กุ้งเต้นดงเด้งดง
แนวจวด แนวจวดครับ โอ้
กุ้งเต้น
โคโยตี้ ตูนชอบกินครับ ยำกุ้งเต้น
ไข่มดแดง
เด้งๆ ดึงๆ อันนี้ ของเปรี้ยวครับ นี่กุ้ง กุ้ง พี่แก้วซื้อกุ้งให้กินครับนี่ โอ้ กุ้งร้อนๆ เลยทุกคน ร้านนั่นแหละ อันนี้อะไรครับเนี่ย อันนี้อะไรครับเนี่ย ซุปหน่อไม้
ค่ะ
ใครซื้อครับเนี่ย
พี่
พี่แก้วเหรอ
หน่อไม้น้ำปูทางเหนือเขานะคะ อ๋อ อันนี้ปูจืด ไว้ใส่ส้มตำค่ะ ปูจืด
อ๋อ ปูครับ ปูจืด
หอย
แล้วก็หอย ไปถามมีนี่หอยเลยไม่เอียนหอยแล้วมากินหอยอีกครับ หอยกินหอยอีก
รู้สึกว่าตูนนี่ขาดหอยไม่ได้เนาะ
ร่างกายตูนขาดหอยไม่ได้ นี่ครับ นี่ส้มผักเสี้ยน ตูนชอบกินมากเลยส้มผักเสี้ยนเนี่ย ถ้าเกิดเจอก็จะซื้อตลอด แล้วก็แกงหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้ อันนี้พี่แก้วซื้อไข่มดแดงมาทุกคน โอ้ อยากให้ไปกินแบบสดๆ ด้วยเนาะ
เนาะ
สดๆ เลยแถวบ้าน แถวสกลนครนี่ สดๆ เลย ก็นี่ฮะ หน่อไม้ แล้วก็พวกผักต่างๆ ครับ
ป้าที่นี่ขายแพงแพงเนาะ
100 นึงไง แล้วก็อันนี้พวกไอเป็ดพะโล้ครับ เป็ดพะโล้
ธรรมดาแล้วเนาะ ในเมือง
ข้าวเหนียวครับนี่ โอ้โห เพียบเลยอะ เฮ้ย ทุกคน แกะมาเท่านี้ก่อน เยอะมาก นู่น อันนี้ไม่แกะ ตอนนี้เสียงโป๊ะโป๊ะ พี่แก้วกำลังตำส้มตำครับ ตำบักหุ่ง
ตำหุ้งส้มกรอบ
ตำมะฮุงใส่มะกอกนี่ฮะโอ้โหพี่แก้วจะตำใส่อันนี้คือจะตำปูหรือตำมะละกอครับพี่ ปูคืออะไร
ปูจืดนะอร่อยนะปูจืดนะ
ปูประกอบฮะ
ตำใส่มะกอกฝีมือ ดอกบานไม่รู้โรย
วันนี้เราจะได้กินตำส้มตำฝีมือพี่แก้วดอกบานไม่รู้โรย
ทำไงได้ไล่กลับก็ไม่ยอมกลับก็เลยตำส้มตำไล่ซะเลย
<laughs>
สมน้ำหน้าเลย
นี่ครับโอ้ยเป็นจะแซ่บเดี๋ยวรอชมครับโอ้ยทุกคน
อีอย่างกับมาช่วงกับนั่นกระจาดผักดอกนี่ดี
ป้าจะแซ่บแท้ฝีมือพี่แก้วใส่มะกอกด้วยเนี่ย
อู้อีโซออนอ่านผักอันนี้รัก
เยอะแยะไปหมดเลยของกิน
นี่กินนี่อย่าง
อยู่ห้องเพื่อนไม่สุภาพหน่อยนะคะมีเสื้อผ้าห้อยกำลังกองแรงด้วยนะคะต้องขอโทษด้วยเด้อ
อร่อย ถ้าเราอยู่กับพี่แก้วอาทิตย์หนึ่งใส่ต้องแพ้กิ้งกับไว้กิ่งหา
โอ้ยกุ้งมันเหนื่อยไม่เต้นแล้วอ่ะ
กุ้งมันเลิกเต้นแล้วครับ
ตูนถึงผักหรือเปล่า
ถ้าเราซื้อโลละ220เนาะหรือว่าแพงอยู่แล้วสำหรับกรุงเทพก็คือถูกมาแหละใช่ไหม นี่ ความฉ่ำ ลองน้ำจิ้มเขาครับ
สู้ๆน้องแมว ของกินเยอะมากตลาด กับพี่แก้ว
ยางมาไหว เยอะมากตูนเดินแบบว่าไม่ไหวแล้วคนมันเยอะด้วยอ่ะ
แต่พี่แก้วสะออนได้พัก
ไม่ได้หมดแล้วเหรอพี่ไอ้มันกระเทียม
อันนี้ตูนมากัน คะ เดี๋ยวอุ้ยเอาไหมมีเอาไหมคะเดี๋ยวพี่แก้วเอาให้
อะไรเหรอเดี๋ยวไม่เป็นไรครับมันดีก็ได้เนี่ย
เลือกเอาอะไร
ไปลองดูนี่ฮะนี่
เดี๋ยวพี่แก้วเอาให้
เอาอะไรคะ
เหลืออยู่ต้นกระเทียมตูนชอบ
ขอบคุณครับ
ตูนบอกอร่อย
พี่แก้วดูแลดีมากทุกคนเกรงใจทุกคนเลยต้องเดี๋ยวจะรีบกลับแล้วเนี่ยขนาดเกรงใจเนี่ย ว่าจะกลับว่าเนี่ย
มาพูดเลยเกรงใจแต่ไม่เห็น นั่นเลยเดี๋ยว
นี่ฮะ
ดูที่เนี่ยต้องไปล้าง
ลอง
ให้ เด็ดหัวไม่มือพี่แก้วเปื้อนละ
อุ้ยพี่แก้วก็ได้
โดน นี่ไงมือโดนละมือโดน
ย่างเบิดมือพี่แก้วน่ะ
เลยทำเลย
เกรงใจมากทุกคนพี่ก็ใจดีมาก
กินไปกินไป
ดูแลน้องดีมากครับ
กินไปกินไป ทีใครทีมัน ถ้าพี่แก้วไปหาแล้วไม่ดูแลพี่แก้วนะเป็นเรื่อง
โอ้ย รอเลย
น่าแก่แล้ว ไม่อยากกินตำ
แซ่บตำบักหุ่งสิ
นี่ครับ
อ่ะให้กินสงสาร ให้กินของอร่อยทุกคน หอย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  อ้าว ตำบักหุ่งพี่แก้วครับ อร่อยแบบฉบับแบบคนไม่ใส่น้ำตาลนะทุกคนแต่ถ้าแบบเรากินใส่น้ำตาลแต่คนอีสานแท้เขาไม่ใส่น้ำตาลครับ มันจะออกแบบนัวๆเปรี้ยวๆหน่อย
มันเป็นอะไรตูนซิมย่าง
ต้องบอกเพื่อนพี่แก้วกินไหมเนี่ย
เอ๊ะไม่ไงในตู้เย็นก็มี
เหรอ
ไม่รู้ว่าตูนซื้อลืมบอกในตู้เย็นก็มีผักเสี้ยน เมื่อกลางวันพี่แก้วก็ลืมเอาให้กิน
อืม หายกู
ปูจืดอร่อยเด้อ
อ้าว
กินกระดองมันแบบมันพร้อมมันไข่เนาะ
เราจะกินปูครับงานพี่แก้วนำเสนอปูจืดฮะอร่อยครับ อร่อยนะ
ชิมดูน้องตูน
ใช่ไหม อืม
ยิ่งกระดองเขายิ่งอร่อยค่ะ ขายจานละ100
อืม
ปูจืด
นี่ร้านผมเท่าไหร่ กี่จาน
ซื้อสองจาน
เยอะอยู่ครับ
200โอ้ยกุ้งเต้นบ่ผ่านเลยเนาะ
มันตายแล้ว
มาเด้อเนี่ยมีกุ้งเต้นกับจวดจวดกับเหล้ากับเบียร์เนาะกับแกล้มเนาะ
อ่า
คือสิคักเนาะกุ้งเต้นเนาะเว้ย
ภาคไร เดี๋ยวมันจะได้เต้นถึงทันมาอยู่ดีด้วยนะ
มกรากุมภาจบ
หอดแต่บ่หอดเมษาอยู่
ยังไม่มา
มา
ยังไม่สายอยู่
พี่แก้วต้องแพ้เต้นกันทุกคน ขำขำ
ไม่หลับไม่นอนเราจะเต้นกันสิ
กุ้งย่างอย่างเงี้ยกำลังพอดีครับ พอดีอร่อยเนี่ย
พี่กินอย่างไรพูด เขา
เนาะ ก็คือเรื่องกินอย่างก่อน
หาซื้อได้ที่ไหนพี่ใบกระเทียมอย่างเงี้ย
อันนี้ทางบ้านส่งมาให้
อืม
จริงที่ตลาดเมื่อกี้พี่แก้วก็มองอยู่คิดว่าเห็นจะซื้อให้อยู่ไม่ทุกทีเขาก็เอามาขายอยู่
อืม
แต่วันนี้ไม่เห็น
ไม่ มีตามตลาดทั่วไปใช่ปะ มาเดี๋ยวตูนติดใจเดี๋ยวไปหาถามแถวบ้าน
แต่มันต้องเป็นตามฤดูนะคะช่วงนี้นะคะ
อืม
ไม่ได้มีตลอด
มันไม่ฉุนครับ มันไม่ฉุนเหมือนต้นหอม ต้นหอมมันฉุน
ต้นกระเทียมอ่อน เรากินใบเขาอร่อย
ต้นหอมขึ้นใบกระเทียม
เรื่องของเรื่องคือน้องตูนอยากได้สตอ
ใช่
พี่แก้วก็เลยเห็นเขาเคยขายที่ตลาดก็เลยพาไป ไปแล้วอดจ้อยไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีสตอ
เขาไม่ได้เอามา เดี๋ยวสั่งมาส่งไปให้นะคะเอา
พี่แก้วน้ำเปล่าไหมคะหรือว่ากินน้ำแดงโซดา
กินก็อยู่ เอาน้ำเปล่าค่ะ
โอเค
เดี๋ยวโทรสั่งจากต้นเลยค่ะเขาส่งไปให้เองนะ
ดูสตอเผาทุกคนครั้งก่อนพี่แก้วผมไปให้แบบกินจุกมาก เนื้อพี่แก้วยังไม่ตาย
เดี๋ยวจัดการ
เข้าปากเลย
นี่แน่ นี่แน่ จะจัดการนี่
ตัวเด้งอร่อยเลย
สตอถ้าเผากินน่ะต้องเอาลูกเม็ดแก่ๆถึงจะเผาอร่อยนะคะ เม็ดแก่ๆ ถ้ามันเยอะกินไม่ทันก็แกะผัดใส่กุ้งเอา
แกใส่ตู้เย็นแต่ก็เอา
ต้องฟิตเหรอ
ช่องปิดเก็บไว้ได้นานมาก
นะ
ครับ
รสชาติเปลี่ยนไหม
ไม่ครับ ไม่เปลี่ยนนะพี่ไม่นานเลย มันเยิ้ม งำงำงำ มีความสุขกับการกินครับ กินเข้าไป
เดี๋ยวกินทั้งวัน
กินทั้งวัน นอนเล่นกันอยู่กับพี่แก้วนอนดูนู่นดูนี่ หิวแล้วชวนพี่แก้วไปตลาด พี่แก้วจะพาเดินไปทุกคน โอ้ยไม่ไหวขาลากคุณ
จะให้ไปจมคลองแสนแสบนะเผื่อทำอะไรโมโหอะไรจะ ผลักลงคลองแสนแสบเลย จริงๆแล้วเราก็อยู่วัดย่านาควัดมหาบุตรก็ตรงเรานี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนี้ไฟแดงที่เราเลี้ยวมาวันนี้ แล้วก็วัดภาษีเจริญก็อยู่เนี่ยข้างหลังเนี่ย ไอ้
ใกล้ๆกันเลยเหรอพี่
ที่บุญเพ็งหีบเหล็กน่ะรู้จักไหมคะประวัติบุญเพ็งหีบเหล็กอ่ะเคยได้ยินไหม รุ่นเด็กคงไม่รู้เรื่องนะ
เดี๋ยวต้องไปหาฟังละ
ต้องรุ่นเก่าๆประวัติเขาน่ะ
ครับ
บุญเพ็งหีบเหล็ก
เป็นอะไรพี่
ลืมตำนานไปแล้วล่ะแต่นานแล้วเป็นตำนานนานมากแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวไปหาฟัง
บอกให้ตูนไปวัดย่านาคพระโขนงอยู่ให้ไปขอหวยกับท่านอยู่
เคยไปของหวยอยู่นะ
ยังไม่ไป ขอหวยวัดข้างนอก
เคยไปครั้งหนึ่ง ใส่ไปเต็มที่ แต่ยังไม่ถึงดวงของเรา ใกล้แล้วขนาดซื้อ3ตัวตรงยังเฉียดเลยแต้มเดียว งวดที่แล้วไงเจ็บใจ โอ้หนูเผ็ดเผ็ดยัง
เห็นนี่ใช่ไหม ถ้ากินผักอันนี้ลงไปน่ะตัวเผ็ด ถ้ากินดิบน่ะ
นะคะ อืม
ค่ะ กินดิบจะเผ็ดเหมือนใบเขียวจะเผ็ด
หอมมากเลย
ใบกระเทียมอย่างนี้ก็เผ็ด
อืม
เดี๋ยวกล้อง
อ้ายทุกคน
เดี๋ยวกล้องบอก
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เดี๋ยวไปซื้อ
ขอบคุณพี่แก้วเลยครับ อันนี้มื้อส่งท้ายอีกแล้วครับผมหลายส่งแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ต้องได้หนีจากกับพี่แก้วแล้วครับ ก่อนที่ว่าจะอ้วนกว่านี้
ส่งท้ายลายมือแล้วนะ
เกรงใจเกรงใจครับเกรงใจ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 
เนี่ยถึงแดงปั๊บเลยเก่ง
เกรงใจเกรงใจพี่แก้วโอเคครับคลิปนี้ไว้สำนี้ครับขอบคุณพี่แก้วมากนะครับ
ค่ะยินดีค่
ขอบคุณค่ะ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ